สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเฉลยคำถามที่มีการถามกันว่าทำไมเราถึงต้องทำ Internal Audit ด้วย ถ้า Internal Audit ไม่มีประโยชน์ ISO ต่างๆ ก็คงไม่ต้องการให้เราตรวจหรอกค่ะ แต่นี่ในทุก ISO เลย จะกำหนดให้เราทำการ Audit ทั้งนั้นเลย นั่นคือสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือในการยืนยันว่า ระบบบริหารจัดการมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาภายในองค์กร แต่บทบาทมันจะมีการแยกกันระหว่างความเป็นผู้นำสูงสุด รวมไปถึงระดับผู้นำที่เป็นระดับฝ่ายระดับแผนก แล้วความสอดคล้องมันมีอยู่จริงไหม อะไรที่เราต้องสร้างให้มันเกิดความสอดคล้องตามมาตรฐาน ISO มันถูกสร้างจริงหรือยัง นอกจากคำว่าการมี แล้วเราทำได้เหมาะไหม การ audit ไม่ใช่การไปตรวจสถานะของคำว่าผิด แต่การ audit คือการไปตรวจในทุกอย่างที่มันต้องถูก อาจจะไปเจอผิด เราจะได้ช่วยกันในการเอาความจริงออกมา เปลี่ยนจากผิดเป็นถูก อะไรไม่มี อะไรไม่ทำ อะไรไม่ถูก หรือไม่อัปเดตนะคะ ทุกอย่างเราสามารถปรับได้ รวมทั้งไม่เหมาะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เวลาเราจะมีการไปตรวจ มันจะช่วยทำให้เกิดการประเมินเหมือนกับการที่เราไปทำการตรวจสุขภาพอะค่ะ สุขภาพมันเป็นสิ่งที่มันเสื่อมลงเรื่อยๆ แต่ระบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจะไปหาจุดเสื่อม โอเคผิดมันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ให้มันหาย แต่บางอย่างมันสามารถยกระดับขึ้นได้ เพราะนั้นคนที่จะมีคุณสมบัติในการไป audit ได้ ก็จะเป็นคนที่หนึ่ง เขาต้องเข้าใจ ISO ค่ะ เพราะ ISO เป็นเกณฑ์การ audit อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือระบบบริหารจัดการ กฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ส่วนงานที่เราที่เราไปตรวจ เขาจะต้องสร้างและเอาไปสู่การบังคับใช้บุคคลที่เกี่ยวข้อง มันก็จะถูกยืนยันถึงสถานะของความสอดคล้องหรือความเหมาะสม ความต่อเนื่อง บางอย่างวางแผนก็ต้องติดตามผล ติดตามผลก็มีการมาทบทวน วิเคราะห์ และก็ทำการปรับปรุงนะคะ และสิ่งที่เขาจะทำมาเป็นแผนอันใหม่ ก็จะต้องดีกว่าอันเก่า แล้วจริงหรือเปล่า คำตอบเราใช้ Internal Audit มาเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบค่ะ ไม่อย่างนั้นระบบมันจะมีแต่การย่ำอยู่กับที่หรือไม่ก็คือถอยหลัง ลองถามดูนะคะ พนักงานของท่าน สถิติของความสอดคล้องของการทำระบบมันน้อยลงหรือเปล่า Auditor Audit รอบแรกความเข้าใจใน ISO เป็นระดับหนึ่ง เมื่อ Audit รอบถัดไปความเข้าใจก็จะมีมากขึ้น การที่เราเข้าใจไปตรวจคนอื่นได้ เราขอเอกสารแผนกเขาที่เขาควรสร้างมา audit ได้ เราก็จะสามารถคิดในสิ่งที่เราควรจะสร้างให้ดีและปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้น Auditor ช่วยยกระดับคนอื่นได้ดี ดีขึ้นเรื่อยๆ Auditor ก็จะกลับไปช่วยยกระดับการบริหารงานของตัวเองได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วทั้งองค์กรก็จะมีแต่คำว่าการพัฒนา เพราะฉะนั้นอย่าต่อต้านการออก C A R นะคะ ให้เห็นคุณค่าว่า C A R ก็มีประโยชน์ Observe ยิ่งมีประโยชน์ใหญ่ค่ะ ถ้าทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ